สวัสดีค่ะไม่ช่องสาวอีสานพากินพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ ที่สิบสามตุลา เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของล้อเก่าก็เลยพากันเฮ็ดอะไรยุ่งโอ้ยยุ่งหลายพี่น้อง มันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของล้อเก่ากันเลย พากันเฮ็ดข้าวแจกสองร้อยกล่องพี่น้องไม่เฮ็ดอยู่กับน้องดาว ตอนนี้ก็ ตีสี่กว่าๆเราพัดไปได้สองสามหมอแล้วพี่น้องไปแจกตอนเจ็ดโมงกว่าๆ กำลังพากันผัดกะเพราพี่น้อง อืมกะเพราเสร็จไปแล้ว สองสามสองหม้อ กับพริกแกงคั่วพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตีสองพากันไม่เฮ็ด สองคนซอยกัน เพื่อว่าสิได้แจกทันคนตอนไปทำงาน รำลึกถึง รัชกาลที่เก้าพี่น้องกับน้องสองคนชวนพากันเฮ็ดลงทานแจกข้าวกล่องสองร้อยชุด แจกข้าวแจกน้ำพี่น้อง ยุงหลายคันผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่ แถวทันยาคลองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแวะมา รับข้าวกล่องได้เด้อแจกฟรีพี่น้อง พิกัดคลองเจ็ดธัญญะ หลังดูห่วงพี่น้อง จังหวัดปทุมธานี ยุ่งหลาย โอเคค่ะเดี๋ยวกันดีกันสิไป ให้พี่น้องเบิ่งตอนแพ็คได้บ่เนี่ย ดาวก็จะ ดูนั่งงามๆกัน เอานางงามๆก่อนนะ ตอนนี้กำลังแพ็คเขาเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่ทันเพิ่นกำลังผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดกะเพราหมูสับกับไอ้ ผัดไก่แกงไก่ใส่ถั่ว ไก่ผัดพริกแกงใส่ถั่วแล้วก็กะเพราหมูสับพี่น้อง กำลังพากันแพ็คใส่กล่องเพื่อว่าเสี่ยวออกไปให้ทันคนทำงานพี่น้องจักประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆ คนกำลังไปทำงานเนี่ยเพิ่นสิได้กินกันนะ กะกะไว้สองร้อยกล่องแต่ว่าขันได้หลายก็หันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าหุงข้าวหลายคักเพื่อไว้หลายคัก กะเพรา กำลังช่วยกันแพ็คกับน้องดาว บ่ทันเพิ่น ตักใส่กล่องใส่กล่องแพ็คแพ็คแพ็คพี่น้อง ผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้กี่กล่องแล้วเนี่ย
สามสิบกว่ากล่อง ถ่ายถ่ายกล่องนะเออโอเค
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่จ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา
พอแล้ว ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะดูนาฬิกา
ตีสี่สี่สิบเก้า
ไม่ตีห้าเหรอ โอเค
ตีสี่สี่สิบเก้า
โอเคโอเคได้อยู่